ปลาตายหมดบ่อเลย
เช้านี้พี่นอทเป็นอะไรคะ ดูหน้าเศร้า
วันนี้ป่ะเอ่อวันนี้ปลาตายหมดบ่อเลยค่ะ
ๆอือฮึปลาที่ป้าป๊าเลี้ยงไว้ใช่ไหมปลาคาร์ฟใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตายหมดเลยเนาะ อืม คือเมื่อวานอะตอนเย็น ตอนประมาณหกโมงใช่ไหม มันตายตัวหนึ่ง
หนูก็เดินเข้าบ้าน หนูก็เห็นว่าแม่ทำอะไร แล้วก็เห็นศพปลาอยู่ตรงนั้น
อืม
หนูก็ หนูก็เลยถามแม่ว่าปลาตายเหรอคะ
อืม
แม่บอก
ใช่ เพราะว่าคือจริงๆแล้วอะคอกเนี้ยอ่ะเราพาไปดูกันดีกว่านะว่า สภาพมันเป็นยังไงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนแรกมันเหลือเจ็ดตัวเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกเราเลี้ยงเก้าตัวแล้วมันก็ตายไปสองตัว อ่าฮะทีนี้เมื่อวานอาทิตย์แม่กับป๊าก็ไปสนามหลวงสองมาใช่ไหม ก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกสองตัว ทีนี้ตอนที่เราซื้อเพิ่มมาเราไม่ได้ จับมันแยกก่อนไงคะลูก อืมเราเลยไม่รู้ว่าปลาที่เราซื้อมาเพิ่มอ่ะมันเป็นโรคหรือเปล่านะ
อืม
เนี่ยตอนนี้คือตื่นเช้ามา จากเมื่อวานตายแค่ตัวเดียวนะคะ
ตายเกลี้ยงบ่อเลย
เออแม่ก็รีบเปลี่ยนน้ำเออเปลี่ยนน้ำแล้วก็ถ่ายน้ำให้มันใหม่นะ
เมื่อวาน
สรุสรุปเช้ามาตื่นขึ้นมาก็คิดว่า จะไม่เป็นอะไรสุดท้ายนะตายยก
บ่อเลย
บ่อเลยอืมมีเหลืออยู่แปดตัวก็ตายหมดเลย เศร้าไหม
ตอนแม่บอกว่า เออปลาตายหมดบ่อหนูหนูสตันไปทีหนึ่งเลย
อืม ป๊าก็ไม่กล้าเลี้ยงอีกเลยนะตอนเนี้ย
หนูก็ไม่กล้าเลี้ยงแล้วค่ะ
อืม เราดูแลมันไม่เป็นอ่ะเนาะ เราไม่รู้จักวิธีรักษาเวลาเขาป่วยอะไรอย่างเงี้ยดูสิ กี่รอบแล้วอ่ะ
หลายเนี่ยเราเลี้ยงมาหลายรอบแล้วก็ตายไปหลายรอบแล้ว
อืมอันนี้คือแบบว่า
อืมน้ำเริ่มเหม็นแล้วเนี่ย
น้ำก็มีกลิ่นแล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวแม่ก็ต้อง ไปขุดหลุมฝังพวกมันแล้วแหละ เนาะ จากเลี้ยงต่อไปจากนี้ต่อไปจะกล้าเลี้ยงอีกไหมเนี่ย
ไม่กล้าแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องถามป๊าป๊าเนาะ โอ้ สงสาร
แล้วพอดูดิ ตายยกบ่อ
สงสารมันไหมคะ เด็กๆตื่นขึ้นมาเช้านี้เจอเหตุการณ์ที่ <gasps> เสียใจเลยเนาะ
กำลัง happy เลย
อืมนึกว่ามันจะ
พอแม่บอกปลาตายยกบ่อลงมาดู
อืม
เศร้าเลย
มันตายตั้งตายแม่ว่ามันตายเมื่อคืนแหละ อืม
นะหนูคิดว่าปลาตัวใหม่ที่แม่ไปซื้อที่สนามหลวงอะค่ะ เป็นโรคคือชัวร์เพราะว่าไม่งั้นมันก็คงไม่ลามมาถึงตรงนี้หรอก
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละแล้วเราซื้อมาเราไม่ได้แยกเลี้ยงมันไง
อะไรอ่ะ หนูคิดว่า เอ่อปลาที่แม่ซื้อ ต้องเป็นโรคอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่ในบ่อแน่นอน แล้วปลามันน่าจะตายในบ่อไปบางตัว เขาเลยจับ แม่เลย แต่แม่ไม่รู้
อืม ค่ะ
อืม แล้วดูบางตัว แล้วมีแต่ตัวที่หนูชอบด้วยนะ
อืม
โดยเฉพาะตัวขาวตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม
น่ะ
อืม อยู่กับเรามานานเลยเหมือนกันนะ
ฮะ
พี่จิ๋วอะ จิ๋วอยู่ไหนอะ
จิ๋วอยู่ใต้บ่อ
อืม ไปน้ำมีกลิ่นแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปขุดหลุมฝังพวกมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายน้ำออก หลังจากนี้ป๊าป๊าจะทำยังไงก็ <laughs> แล้วแต่ป๊าป๊าแล้วกัน ตอนนี้เราก็จะเอาปลาที่ตาย ปลาคาร์ฟเนาะ ที่ตายแล้วนะคะ เอามาฝังไว้นะพี่น็อตนะ
เราทำไมไม่เอาสั่งเอาฝังไว้ตรงใต้มะต้นมะม่วงอะคะแม่
ถ้าต้นมะม่วงมันขุดยากอะค่ะลูก ก็เดี๋ยวจะวางไว้ที่ ฝังไว้ที่ เอ่อ ใต้ต้นมะกรูดหน้าบ้านแล้วกันนะคะ อืม ตัวใหญ่อะ เสียดายเนาะ
เสียดายที่สุดเลยค่ะแม่
อืม
แพงด้วย
แถมพวกจิ๋วจิ๋วขาว
แล้วมันก็เป็นมิตรกันดีมาก
อืม
จิ๋วขาวนี่อยู่กับเรามานานแล้วมันอยู่รอดเลย
นานมาก
แต่มันก็มาหา
อืม อ่ะ บอกลามันก่อนแล้ว ให้มันไปสู่สุคติเนาะ
บ๊ายบาย
อืม ไม่เป็นไรค่ะ บอกลามาแล้วนะ บ๊ายบายมาแล้วนะ ไป เดี๋ยวแม่ฝังเอง
เดี๋ยวทุกวันหนูจะมาหามันทุกวันเลย ลูกตั้งเดี๋ยวหนูจะเดินมาหา